หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ บ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคน มื้อนี้เป็นเมนูตำบักหุ่งครับผม กินกับนี่ ปลาเข็งใหญ่ปิ้งครับผมปิ้งปลาเข็งใหญ่กับสายบัวนะครับ มีบักทั่วยังบักทั่วแปบทั่วแปบใหญ่ครับผมพันใหญ่นะครับนี่เพิ่งจะเคยกินครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ เอาไปซุปก็ได้เพิ่นว่ากับผมกับปลานิ่นนะครับหนึ่งปลานิ่นแม่บ้านกินหนึ่งปลานิ่นมื้อนี้
เอ้า ก็บ่ใส่น้ำตาลเนี่ย
บ่บ่บ่มักน้ำตาล
โอ้ย
ใส่อยู่ใส่น้อยหนึง เอาเผ็ดเผ็ดนัวๆครับผม สูตรไผสูตรมันเอามาแซ่บๆกัน
มันเสียใจมันบ่มันบ่มันบ่หวาน
อื้อหือ ครับต้องให้ปูดอง เข้าวะ นี่ปลาเค็งไงพี่น้อง ปลาเค็งไง เอาเนี้ยมาใส่กลางหน่อย
เอาไว้หั่นละเอาเป็นหยังดอก สุกบ่ล่ะ
โอ้ยบ่ใครบ่ใครจะว่ามันแห้ง อ๋อ ครับพี่น้อง พูดตัว
อืมเอาไป คั่นใส่กั้ง
ยังมากลัวแตกมัน อืม มันแก่แล้วเนาะ
จะถ้า มีเส้นตัด น้ำเหล้าข้าวโพด เหล้าของแซ่บ มีสามีไปอย่างนี้น่ะ มักหลาย
ใส่เผ็ดบ่ใส่บ่ใส่น้ำตาลนะครับ
อืม
เผ็ดนัว ใส่อยู่ครับใส่น้อยเดียวนะครับไม่ใส่หลาย
งานยองงาม ไม่รู้แล้วเลย
ปลาเข็งแซ่บเด้อ ปิ้งปลาเข็งไง
ปู
เมื่อท่านกินข้าวก็มากินข้าวกันนะครับ กินข้าวเช้าๆเลิกตลาดมาเอาหุ้งมาต่ำ ปิ้งปลาเข็ง อืม ปูหลอง ปลาเข็งมันยังแกงมันต่างหลายจริง
อืมกันสิ
มันจะมีความมันนะครับปลาเข็งความหอม กับส้มตำแซ่บ คุยข้ามไงตำหูหมดไร
ก็ไปเลยเอาอะไร
เปิดไปรถ
มันไม่กินหน่อยจ้ะ เขาคำเดียว
เฮ็ดรุ่นจำน้ำนะแซ่บนัวครับ
อืม โอ้โห ปลาอะไรไม่กิน หนังฟอง
หนังฟองมันแสบมันปลาเค็ง
อย่า
เค็งท่าเกลือ ปิ้ง โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง ด่านบ่ไข่เนาะ มันไข่นี่ครับ
กังร้อย
แต่ก็ต้องระวังกลางมันนำ ใส่ปลาเค็ง ไม่รู้จะเรื่องอาหารแล้วยังเศร้าตำหูเฮิม แซ่บบ่หนึ่งปลา
วัน เพราะว่ามันนี่คือพอหิวข้าว แต่หมูมันแซ่บอยู่ แต่มัน
ผักเนี่ยแซ่บเด้พี่น้อง ผักพวกพวกผู้
โอ้ยบักแป๊บ
แบบใหญ่เด้อ
เออ
แซ่บอยู่ ตำหู
ยังคนจังหยังเนี่ยนี่บักกอกบัก บักกอกบัก นาวบักขามบักโอ้ย อืม บักเขือเทศ
สวงวะวะ กินยามมื้อเช้า
มันหอมมาได้บัด
กินยามนี้ก็แซ่บตำบักหุ่ง
นั่น เฮากินหยังล่ะ โอ้ยมันยันมากินลูกชิ้นพะเนามันเหมียนร้อย มันเฮาอั่นลูกชิ้น กระปุกเอา ลูกชิ้นมา
อยู่
<laughs> กระปุกเอาจานมาเก็บกระปุกไปล้างผัก ไปมามันมาเห่าอย่างอยู่นี้วะ เฮากินเฮาจานลูกชิ้น เขาอันนี้
โอ้มะกอกบ่ อืม ด้วยกัน เขาเบิดเหรอคลิปหนึ่ง เอาบ่
บ่ กินรส กินแซ่บกันแน่เลย <laughs> หิวแห้ง
ตั้งใจทากินปิ้งปลาเค็งกับตำบักหุ่งนี่
เยอะ พี่ นี่ไหม ไปข้างใส่เขาเงือมเงือมอยู่เอ้า พี่ป่า นี่ไหม โอ้ยโอ้ย มันไม่เห็นหู มันเศร้าเถอะแซ่บแห้ง
อืม
<laughs> มันยาวแล้ว
เอา ประมาณนี้ครับผม ตำหูปิ้งปลาเข็ง สายบัว มาฝากพี่ตัวเรามือนี้ผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่อีพีหน้าครับผมสวัสดีครับ